สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องเรียนให้รู้กับครูวิทูลเช่นเคยนะครับ สำหรับในวันนี้นะครับเราจะมา แนะนำการเขียนโปรแกรมควบคุมบอร์ด esp32 สำหรับการวัดค่าความชื้นในดินนะครับ โดยใช้ Soil Moisture Sensor นะครับ สิ่งที่จะได้เรียนรู้ในหัวข้อนี้นะครับ ก็คือเราจะเข้าใจคุณสมบัติและก็หลักการทำงานของ Soil Moisture เรียนรู้วิธีการเชื่อมต่อ Soil Moisture Sensor Module นะครับ แล้วก็เขียนโปรแกรมเพื่ออ่านค่าความชื้นในดิน ทีนี้ตัว Soil Moisture Sensor หรือที่วัดความชื้นในดินนะครับ มีหลักการทำงานนะครับ โดยตัวเซ็นเซอร์นี้นะครับ จะวัดค่าความต้านทานหรือการนำไฟฟ้า ที่ตัวดินที่เราเอาเซ็นเซอร์ตัวนี้ไปเสียบไว้นะครับ เมื่อดินมีความชื้นสูงนะครับ แสดงว่ามีน้ำอยู่ในดินเยอะนะครับ ก็จะทำให้เกิดการนำไฟฟ้า ได้ดีขึ้นนะครับ ค่าความต้านทานของตัวเซ็นเซอร์ก็จะลดลง แต่เมื่อใดก็ตามที่ดินแห้งนะครับ เมื่อเราเอา ตัวเซ็นเซอร์ของเราครับเสียบไปในดินนะครับ มันไม่มีน้ำนะครับ มันก็จะนำไฟฟ้า ไม่ได้นะครับ ก็จะมีค่าความต้านทานสูงขึ้นนะครับ ทีนี้ตัวเซ็นเซอร์วัดความชื้นในดินนะครับ เราจะมีทั้งแบบอนาล็อกและก็แบบดิจิตอลนะครับ แบบอนาล็อกนี้เราจะให้ค่าที่เป็นสัญญาณคลื่นต่อเนื่องนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าตัวสัญญาณไฟฟ้าของบอร์ดแต่ละตัวนะครับ อย่างบอร์ด esp32 นะครับ จะเป็น 12 บิตนะครับ 12 บิตก็คือจะให้ค่าตั้งแต่ 0 จนถึง 4,095 นะครับ แล้วก็แบบที่เป็นดิจิตอลนะครับ อันนี้จะเป็นค่า ที่บอกว่าชื้นหรือแห้งนะครับ ตามที่เรากำหนดโดยอาจจะให้ค่าเส้นแบ่ง นะครับ เช่นค่าอนาล็อกที่น้อยกว่า 2,500 อาจจะบอกว่า มีค่าความชื้นสูงนะครับ แล้วก็ค่าอนาล็อกที่มากกว่า 2,500 อาจจะบอกว่า เป็นดินที่แห้งนะครับ อันนี้คือให้แบ่งเป็นค่า 2 ค่าเลยนะครับ อันนี้คือตัวดิจิตอลนะครับ ในการเชื่อมต่อนะครับ การเชื่อมต่อฮาร์ดแวร์ เราจะมีโมดูลนะครับ โมดูลที่เราเคยใช้ในหลาย ๆ EP ที่ผ่านมานะครับ ก็คือเป็นโมดูลที่แปลงนะครับ แปลงสัญญาณอนาล็อกเพื่อที่จะส่งเข้าไปยังบอร์ด esp32 นะครับ ในการเชื่อมต่อนะครับ อันดับแรกเราจะต่อตัวเซนเซอร์ นะครับที่เป็นเซนเซอร์วัดความชื้นในดินนะครับ เข้าที่ฝั่ง ของตัวโมดูลก่อนนะครับ อันนี้จริงๆนะครับไม่จำเป็นต้องว่า ฝั่งไหนเป็นลบฝั่งไหนเป็นบวกนะครับ ก็คือเมื่อปล่อยไฟเข้ามานะครับ ตรงขั้ว2ขั้วตรงนี้นะครับ ถ้า มีการ ปล่อยกระแสไฟฟ้านะครับ ผ่านความชื้นในดินนะครับ เข้าหากันได้ นะครับ ตัววงจรไฟฟ้าตรงนี้ก็จะครบนะครับ ก็คือเป็นการส่งสัญญาณไฟฟ้าหากันนะครับ ทีนี้จากโมดูลนะครับ จากโมดูลเราจะต่อขาแรกนะครับ ตรงนี้นะครับจะต่อเข้ากับขา ไฟโวลต์นะครับ 3.3 โวลต์หรือ 5 โวลต์จากบอร์ด esp32 นะครับ เสร็จแล้วขาที่ 2 เราจะต่อเข้า ground นะครับที่ตัว esp32 หลังจากนั้นนะครับขาที่ 3 และขาที่ 4 จะขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการสัญญาณเป็นแบบไหนนะครับ ถ้าเราต้องการสัญญาณที่เป็นแบบ ดิจิตอลนะครับ เราก็ต่อเข้าขาที่ 3 นะครับ แต่ถ้าเราต้องการสัญญาณเป็นแบบอนาล็อกนะครับ เราก็ต่อเข้าขาที่ 4 นะครับ ที่เขียนว่า A O นะครับ ขา 3 จะเขียนว่า DO นะครับ ตามขาสัญญาณที่เขียนอยู่บนโมดูลตรงนี้นะครับ นี่คือ ตัว วัดความชื้นในดินนะครับ ก็จะมี ขาสัญญาณต่อมาอย่างนี้ครับ2เส้นแบบนี้นะครับ ก็ต่อมา2เส้นแบบนี้ แล้วเราก็ต่อผ่านตัวโมดูลนะครับ โมดูลก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่เราก็ต่อเข้ามาที่โมดูลนะครับ จาก เซนเซอร์นะครับ ต่อเข้ามาโมดูล แล้วตัวโมดูลของเรานะครับ โมดูลของเราก็จะต่อสัญญาณไปยังบอร์ด esp32 นะครับ เป็นตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นเส้นสีขาวก็จะเป็นโวลต์นะครับ แล้วก็ เส้นสีม่วงก็จะเป็น ground แล้วก็เส้นสีน้ำเงินนะครับ ก็จะเป็นตัวสัญญาณอนาล็อกนะครับ ต่อไปที่บอร์ด esp32 นะครับ อันนี้ผมก็ใช้วิธีการต่อแบบนี้เลยนะครับ ต่อง่ายๆ จากขาของ esp32 เลยนะครับ เมื่อต่อเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องไปเตรียมนะครับ อีกสิ่งหนึ่งนะครับ ก็คือ ทิชชู่นะครับ ทิชชู่ที่ชุบน้ำให้เปียกนะครับ เราจะไม่ใช้การจุ่มลงไปใน น้ำหรือของเหลวที่เป็นแก้วเลยนะครับ เทใส่แก้วใส่ขวดอย่างนี้เราจะไม่ทำแบบนั้นนะครับ ในความเป็นจริงแล้วคือมันจะมีความชื้นในดินประมาณนี้ประมาณทิชชู่ที่เปียกนะครับ ประมาณนี้นะครับในระดับต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเขียน code เพื่อแสดงค่าจากตัวเซนเซอร์นะครับ เราจะต่อตัว Soil Moisture Pin นะครับที่ 4 นะครับ เข้า pin ขาหมายเลข 4 นะครับ ก็ประกาศตัวแปรค่าคงที่ขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็ จะแสดงค่าออกมาที่ Serial Monitor ด้วยนะครับ เราก็กำหนด baud rate เป็น 115200 นะครับ แล้วก็กำหนด pin ที่เป็น Soil Moisture Pin นะครับ ก็คือ ขาที่4เนี่ยให้เป็น Input นะครับ รับค่าเข้ามา กำหนดช่วงของ การอ่านค่า Analog นะครับ ก็คือ 12 บิตนะครับ ก็คือ 0 ถึง 4095 แล้วก็ delay ไป 1,000 millisecond นะครับ ก็คือประมาณ 1 วิ เสร็จแล้วเราก็วน loop ครับนะวน loop อ่านค่า จาก ตัว Soil Moisture Value นะครับ ก็อ่านค่า Analog จาก pin ที่ 4 นะครับ ก็คือ pin ที่เรากำหนดไว้ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ปริ้นค่าออกมาครับ ก็ปริ้นค่าออกมาว่าได้ค่า Soil Moisture อะไรออกมานะครับ เดี๋ยวเราไปลองโหลดโปรแกรมแล้วก็ดูค่าที่วัดได้เลยนะครับ เช่นเคยนะครับ เราก็เลือกที่บอร์ด esp32 Dev Module นะครับ หรือตรงกับบอร์ดที่เราใช้งานนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ เสียบ ตัวบอร์ด esp32 นะครับ เข้ากับเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ เลือกพอร์ตแล้วก็เลือกบอร์ดให้ตรงนะครับทำการ อัปโหลดนะครับ อัปโหลดไปที่ ตัวบอร์ดนะครับ อัปโหลด code ไปที่ตัวบอร์ด เมื่ออัปโหลดเสร็จนะครับ เราเปิดตัว Serial Monitor มาดูนะครับ จะเห็นว่าตอนนี้ เซ็นเซอร์ของเรานะครับ สัมผัสอากาศแบบนี้นะครับ เปล่าๆแบบนี้นะครับ จะเห็นว่ามันจะได้ค่าสูงสุดเลยนะครับ ก็คือ 4,095 นะครับ แสดงว่าตอนนี้ไม่มีความชื้นนะครับ ตัวค่าอนาล็อกที่วัดได้คือเป็นค่าที่สูงที่สุดเลยนะครับ นะเนื่องจากว่าจากทฤษฎีเราบอกว่าถ้าไม่ได้เสียบลงดินนี่ค่า ความชื้นนะครับ หรือค่าความต้านทานจะสูงใช่ไหมครับ นะดังนั้นพอผ่านโมดูลนะครับ มันก็เลยกลับค่ากันนะครับพออยู่บนอากาศค่าจะสูง ต่อไปนะครับ พอเราเอา ทิชชู่เปียกที่เราชุบน้ำนะครับ นะเราเอามานะครับ เราก็มาสัมผัส นะครับเรามาสัมผัสแบบนี้นะครับห่อแบบนี้ จะเห็นว่าค่ามันจะลดลงนะครับ นะลดลงไป นะตัวนี้ที่ 1,600 นะครับประมาณ 1,600 นะครับ อันนี้คือค่าที่ นะตัวเซ็นเซอร์ได้รับความชื้นสูงนะครับนะแสดงว่าตัวเนี้ยความชื้นสูงมากนะครับ อยู่ที่ประมาณ 1,900 เอ้ย1,600 นะครับ อันนี้ให้จดไว้นะครับ ถ้าเราไม่ได้ ใส่ตัว ทิชชู่เข้าไปนะครับ ก็อยู่ที่4,095นะพอเรา ใส่ทิชชู่เข้าไปนะครับ เคลือบกับเซ็นเซอร์ของเรานะครับ ก็จะค่าลดลงนะครับ ให้จด 2 ค่านี้ไว้นะครับ เราจะเอาไปใช้ใน ตัว lab นะต่อไปนะครับ ทีนี้ใน lab ที่2นะครับ เราจะลองอ่านค่าตัวความชื้นในดินนะครับ เมื่อเราอ่านค่าความชื้นในดินแล้วเราจะเปลี่ยน ความชื้นในดินนะครับ ให้กลายเป็นร้อยละนะครับ เพื่อเราจะเอาไปเขียนโปรแกรมหรือ ทำการคำนวณหรือแสดงผลได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับ ในส่วนที่เราเพิ่มเติมเข้ามานะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ ค่าความชื้นในอากาศนะครับก็คือ 4,095 นะครับ ส่วนค่าความชื้น ของน้ำนะครับ ที่ตอนเราห่อกระดาษทิชชู่นะครับ ได้เท่าไหร่นะครับ เราค่อยเปลี่ยนค่าตรงนี้เป็นค่านั้นนะครับ อย่างเช่นเมื่อกี้ได้ 1,600 อย่างเงี้ยนะครับ เราก็เปลี่ยนเป็น 1,600 นะครับ เสร็จแล้ว เราก็ทำการ setup เช่นเดิมนะครับ ตัวฟังก์ชัน setup ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรนะครับ ทีนี้ในการคำนวณนะครับ เมื่อเราอ่านค่าจากเซ็นเซอร์วัดความชื้นในดินแล้วนะครับ เราเอาค่าความชื้นที่ได้นะครับนี่ตรงนี้นะครับ soil moisture value นะครับ เอามาเทียบนะครับเขาเรียกว่าใช้คำสั่ง map เอามาเทียบนะครับว่า ถ้าเกิดเทียบตั้งแต่ค่าความชื้นที่สูงที่สุดเมื่ออยู่ในอากาศนะครับ ลดลงไปถึง ค่าความชื้น นะครับ เมื่อ มีการนำไฟฟ้าเต็มที่นะครับ คือ ห่อด้วยกระดาษทิชชู่เปียกนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เทียบตั้งแต่0ถึง100นี่ได้เท่าไหร่ ได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ทีนี้เราก็กันไว้หน่อยนะครับ ว่าถ้าเกิดค่าที่คำนวณได้นะมันมากกว่า100ก็บอกว่าให้เท่ากับ100นะครับ แต่ถ้าน้อยกว่า0ก็ให้เท่ากับ0นะครับ อันนี้คือกันให้อยู่ในช่วง0ถึง100 แล้วเราก็เอามาแสดงผลนะครับ แสดงผลในดินนะครับ แล้วเราไปดู code กันเลยนะครับ นี่เราก็แก้เป็น1,600นะครับที่ตามที่เรา วัดได้เมื่อกี้นะครับ โดยประมาณนะครับ นี่คือส่วนของการแสดงผลนะ เพิ่ม delay หน่อยแล้วกันนะครับ จะได้ไม่แสดงเยอะเกินไป delay 1,000 นะครับ เมื่อได้แล้วนะครับ code นี้นะครับ ดาวน์โหลดได้ที่ความคิดเห็นใต้คลิปนี้นะครับ แล้วเราก็อัปโหลด code ไปที่ บอร์ด esp32 เลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็ไปเปิดที่ตัว Serial Monitor นะครับ ตัวนี้นะครับจะเห็นว่าตอนนี้ ตัว เซ็นเซอร์ของเรานะครับ ไม่ได้สัมผัส กับตัวทิชชู่ที่เปียกน้ำของเรานะครับ ความชื้นในดินก็จะเป็นศูนย์นะครับ เมื่อเราเอาทิชชู่นะครับมาห่อเซ็นเซอร์นะที่ปลายเซ็นเซอร์นะครับ จะเห็นว่าความชื้นมันลดลงนะครับ ตอนนี้กลายเป็น ความชื้น 100% แล้วหรือ 99% นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้เราก็สามารถเทียบได้นะ ถ้าเรา เอาออกมานะครับนะแล้วก็ไปหาทิชชู่ที่มัน หมาดกว่านี้แห้งกว่านี้นะครับ มาใส่นะครับ ความชื้นก็จะ มีค่าความชื้นที่ แตกต่างไปประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับ ความชื้นก็อยู่ประมาณ 45-46% นะครับ อันนี้คือเป็นการแสดงให้เห็นนะครับในการวัดค่าความชื้นในดิน ก็ถือว่าสามารถเอาไปประยุกต์ใช้งานนะครับกับ การทำโปรเจกต์ที่มีการตรวจสอบความชื้นในดิน เช่น ระบบรดน้ำต้นไม้อัตโนมัติอะไรประมาณนี้นะครับ ก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับท่านที่สนใจในการใช้งานตัววัดความชื้นในดินนะครับด้วยบอร์ด esp32 นะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องของเราเป็นที่รู้จักด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ